สวัสดีแฟนทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจอกันอีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลย ค่ำคืนนี้มีฟุตบอลลีกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ รอบเพลย์ออฟนัดที่ สอง ครับ ที่จะลุ้นว่าใครจะผ่านเข้าไปชิงตั๋วใบสุดท้าย เพื่อขึ้นชั้นสู่พรีเมียร์ลีกไปตามกับลีดส์ยูไนเต็ดและเวสต์บรอมวิช ค่ำคืนนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับ สาม จะเปิดบ้านล้างตากับสวอนซีทีมอันดับ หก ครับ นัดแรกทางด้านของสวอนซีครับเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดที่เหลือ สิบ คนไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เกมนี้เบรนท์ฟอร์ดกลับมาเล่นในบ้านต้องการชัยชนะสถานเดียวครับ นัดนี้พวกเขายังฝากความหวังไว้กับ สามประสานแนวรุกครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของออสลีวัตกินนะครับ ซาอิดเบลรามา รวมไปถึงบริยองเอมเบลโม เจอกับหงขาวสวอนซีครับของสตีฟคูเปอร์นะครับ ฟอร์ม สาม นัดหลังสุดยอดเยี่ยมครับ ชนะรวดนะครับ จนได้มาเล่นในรอบเพย์ออฟครับ เกมนี้พวกเขายังฝากความหวังไว้กับอังเดอายิวนะครับฮีโร่จากนัดที่แล้ว รวมไปถึงเจ้าหนูดาวรุ่งลีอานบรูสเตอร์นะครับที่ยืมตัวมาจากลิเวอร์พูล ดูแล้วนะครับแน่นอนฟอร์มของสวอนซีช่วงหลังดีกว่า แต่เกมนี้กลับมาเล่นที่บ้านเบรนท์ฟอร์ดครับ พวกเขามุ่งมั่นเต็มที่ครับ และผลงานฤดูกาลปกตินะครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดก็เอาชนะสวอนซีได้ทั้งเหย้าและเยือนค่ำคืนนี้ผมจึงมั่นใจครับว่าเบรนท์ฟอร์ดจะแก้ตัวบทเอาชนะสวอนซีไปได้อย่างแน่นอน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.